สวัสดีครับผมนาย Sakchay Yuttanadjinda รหัสนักศึกษา 5401001632025 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการ ทำชิ้นงานอะไรก็ได้ชิ้นงานที่ 8 นะครับ วันนี้ก็จะมีหัวข้อเกี่ยวกับ shelf แล้วก็ ลิฟต์นะครับอะไรพวกนี้ผมก็จะทำการ สร้างนะครับผมก็เลือก new ครับกดพาร์ทกดโอเค ผมจะสร้างชิ้นงานขึ้นมาชิ้นงานหนึ่งครับ ซึ่งชิ้นงานนี้ผมตั้งใจให้เป็น ชั้นวางของนะครับ หรือว่าชั้นเก็บหนังสืออะไรเงี้ย เป็นชั้นวางหนังสือแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นผมก็สร้างสี่เหลี่ยมมาผมเลือก center rectangle นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา ก็ดูที่ขนาดน่าจะเป็น ชั้นวางของได้นะครับ ชั้นวางหนังสือแล้วกัน ชั้นวางหนังสือเนี่ย ผมก็อาจจะกำหนดขนาดตรงนี้นะครับผมก็กำหนดขนาดให้ตรงนี้เป็น 200 นะครับ ด้านนี้นะครับเป็น100เดียว อย่างนี้นะครับ ได้ชิ้นนี้นะครับ ต่อไปผมก็ทำการ extrude นะครับผมก็จะเลือก extrude มาข้างหน้ากันนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ หนังสือ ต่อไปผมก็จะทำการ shell นะครับ shell ส่วนด้านหน้า ผมก็ดู preview โชว์ preview ครับ ถ้า10เนี่ยมันจะดูเยอะไปนะ ถ้า2อ่ะน้อยไป3น้อยไป สัก5แล้วนะ กำลังดีก็5นะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง shell ละ ต่อไปผมก็จะสเก็ตนะครับ ผมคลิกที่พื้นผิวนี้ครับ สร้าง plane นะครับเราสร้าง plane ที่ติดกับพื้นผิวนี้เลย ครับผมผมก็ทำการสเก็ตนะครับ โดยครั้งนี้ผมก็ทำการสเก็ต ให้มันเป็น ทำให้เป็น2ชั้นนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ ไม่เอาสิผมจะทำอย่างนี้ดีกว่า ผมออกแบบให้เป็นชั้นหนึ่งเป็นชั้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ และส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น แบบนี้นะครับ แต่ว่าผมออกแบบให้ มีส่วนของวงกลม ด้วยดีกว่า นะครับก็จะว่า เส้นนี้ผมขอลบทิ้งกันนะครับ ผมจะสร้างส่วนของวงกลมขึ้นมา แล้วเส้นนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อย่างนี้แล้วกัน นี่ครับ ก็ได้อย่างนี้แหละ ผมก็สร้างเส้นตรงจากตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกคำสั่ง lift นะครับ lift อันนี้ก็จะเป็นหนา 5 นะครับทางขอบนอก ผมกด preview นะนี่ก็ได้เป็นกล่อง แบบนี้เอาไว้ใส่ หนังสือใส่ accessory อะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะทำการ เปลี่ยนสีนะครับ สี ส่วนนี้ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับ ส่วนนี้เป็นสีเหลืองนะครับ แดง ครับผม ส่วนนี้นะครับให้เป็นสีเหลือง นะครับนี่ให้เป็นสีเขียวครับ แดงเหลืองเขียวนะครับผม ส่วนนี้นะครับให้เป็นสีน้ำเงิน นะครับ ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมจะทำให้มันเป็นพื้นผิวแบบไม้นะครับ เก็บไปทั้งหมดเลยนะครับให้เป็นพื้นผิวแบบไม้ ให้เป็นตู้ไม้นะครับ สำหรับ วางหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปที่ appearance นะครับ หา wood นะ wood ที่ออร์แกนิกกันแล้วกัน เรามี wood เรื่องเมเปิลนะเนี่ยสวยโอ๊กด้วย นี่ครับ ผมจะได้เป็นตู้สำหรับ ใส่ชิ้นงาน อะไรก็ได้ใส่ หนังสือก็ได้นะครับก็เป็นตู้ สวยงามนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ทำชั้นวางหนังสือและใส่ของเบตเตอร์เลตเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ